เพื่อนๆจะยอมจ่าย ไฟน์ไดนิ่ง ราคาเวกัสเพื่อมื้ออาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยแม้แต่ชิ้นเดียวไหม แล้วในเมืองอย่างเวกัสที่ทุกอย่างต้องใหญ่ ต้องแรง ต้องสุด อย่างอาหารบุฟเฟ่ที่โด่งดังไปทั่วทั้งโลก เราสองคนเลือกที่จะปิดทริปเวกัสกันไปด้วย การมากินอาหารที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เราอยากชวนเพื่อนๆมานั่งโต๊ะเดียวกัน มองเวกัสในอีกมุมหนึ่งผ่านอาหารที่น่าประหลาดใจกว่าที่คิด Crossroad Plant-Based Fine Dining
ถ้าพูดถึงเวกัสแล้วทุกคนก็จะคงจะนึกถึงบุฟเฟ่ต์เนื้อสเต็กปูอลาสก้าอาหารแบบจัดหนักจัดหนัก แต่ว่าวันนี้เพนจะพาทุกคนไปดูอีกมุมหนึ่งของเวกัสค่ะ เวกัสก็มีร้านอาหารสไตล์ Fine Dining Plant-Based หรือว่าอาหารที่ไม่ได้ทำจากสัตว์เลยนะคะ แม้แต่นิดเดียวแต่ว่าเป็น Fine Dining ยังไงเราอยู่ที่เวกัสแล้ว ที่นี่ก็ต้องทำอะไร extreme extreme สุดๆ ไปแล้ว Plant-based food ก็ยังเป็นแบบ Fine Dining ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง นี่ไงข้างหน้านี่เลย นี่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 อยู่แค่นี้เอง Hi, I have reservation of Good.
Good. Is it your first time here?
In here? Yes.
Well, welcome.
<laughs> Yeah. So exciting. Thank you so much.
Of course.
ร้านหรูมากเลยทุกคน มองข้างนอกตอนแรก เหมือนคนจะเงียบๆ พอเดินเข้ามาข้างในคนเพียบเลย แสดงว่าคนที่นี่ก็แอบกิน plant-based เยอะอยู่เหมือนกันนะ เมนูแบบเยอะมาก เลือกไม่ถูกเหมือนกัน จริงๆอ่ะเขามีแบบเป็นไอ้นี่ด้วยนะ เป็น seven course อะไรเงี้ยแบบเป็นเมนูแบบว่า full เมนูเลยมี 7 อย่าง แล้วก็คนละ 175 เหรียญก็ใช้ได้แพงอยู่แต่ว่าคิดว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวสั่งอะไรที่ตัวเองอยากกินดีกว่า สั่งไปแล้วค่ะทุกคนจุกๆ 5 อย่างเลย แต่เขาถามเขาแล้วเขาบอกว่าไม่เยอะไปหรอกแต่ก็ไม่รู้หรอกหรือเปล่า
อืม
จริงๆในร้านก็บรรยากาศโอเคอยู่นะ คือเหมือนมันเป็น fine dining อะแต่ว่าร้านจัดไม่ได้หรูขนาดนั้น ไม่เหมือนตอนที่เราไปกิน fine dining ร้านฝรั่งเศสที่แบบอึดอัดอึดอัดอันนั้นนะอันนี้ก็คือบรรยากาศสบายๆอยู่ หรือว่าไม่รู้เราได้นั่งในคอกหรือเปล่า
คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่มันเป็นเวกัสแล้วแบบว่า
อืม
คือคนมันค่อนข้างหลากหลายอะถ้าสมมุติว่าเขามี
เออ
dress code หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ คนมาน้อยลงแบบคนมันไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่แล้วเมืองมันก็ร้อนด้วย
เป็นไปได้อืม
<chuckles> ที่เราสนใจมาร้านเนี้ยเพราะว่ามันเป็นอาหารวีแกนแบบ fine dining ด้วยแล้วก็มันก็เป็นแบบร้านแรกที่เปิดในLasVegas
ใช่
Strip นี้เลย
อืม
แล้วจริงๆเราสองคนน่ะก็สนใจจริงๆเพจน่ะสนใจเรื่องการ กินอาหารจากแบบพืชหรือว่ากินพวก plant-based เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วมันเริ่มจากตั้งแต่ตอนที่แบบพ่อไม่สบายแล้วก็หาแบบว่าอาหารเกี่ยวกับสุขภาพมากขึ้นบวกกับอายุที่มันเพิ่มมากขึ้นด้วยเนาะแล้วก็หันมาดูสุขภาพดูแลสุขภาพกันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าทางเลือกนี้มันก็ เออก็โอเคก็ดีเหมือนกันแล้วก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้คนอเมริกันน่ะก็หันมาใส่ใจสุขภาพกันเยอะขึ้นร้านอาหาร plant-based เนี่ยคือโอ้โฮบูมมากเลยนะปี2 ปีที่ผ่านมา
ใช่ อย่างที่นิวยอร์กอะคือมันเยอะมากๆอยู่แล้ว
เยอะมากแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่มาลอง Fine Dining ปกติก็เป็นร้านธรรมดาเลยเออ
ใช่
นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมีอะไรให้เรากินบ้าง
อันนี้ก็คือเป็น meatball แล้วก็อันนี้เป็น
สลัด watermelon หน้าตาดูแฟนซีอยู่นะ นั่นๆๆๆ meatball ก็คือหน้าตาเหมือนของจริงอยู่อะ อันไหน อันไหนคือ
ไม่รู้อ่ะ
ใครใคร ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าเราควรจะช้อนอันไหนกิน <chuckles> ส้อมอันไหน อืม อันนี้เหมือนชีสเลยอะพี่แนทเนี่ยฮะ เหมือนชีสอะไรนะที่กลมๆอะ มอสซาเรลล่าเอาอันใหญ่แล้วกันแม่ง นี่มันเนื้อเน้นๆ
อร่อยไหม
เหมือนเนื้อนะ เหมือน meatball เลยอะ แต่ว่า
อร่อยไหม
อร่อย แต่ว่ากลิ่นอาจจะแบบ มีกลิ่นอะไรสักอย่างไม่รู้เธอลองกินดู ฉันว่าเธอชอบแน่นอน อร่อย อร่อยไหม
อืม อร่อยเลยแหละ
เหมือนเนื้อสับ
อืมก็เหมือน meatball อ่ะ
สำหรับเพนนี่ไม่มีความแตกต่างเลยอะระหว่าง ของจริงกับของปลอมอ่ะ
ใช่ ลืมเอาข้าวลอง
เหมือนลองแตงโมมาเที่ยวไม่เป็นไรหรอกนานๆที
อืม อ๋อแล้วนี่เมื่อกี้สั่งเครื่องดื่มอันนี้มา ม็อกเทล
Crimson อะไรสักอย่าง อันนี้สดชื่นเลยอ่ะ ฉันอยากลองกัดชีสแบบที่มันเพราะว่าจริงๆชีสพวกนี้ก็คือต้องไม่ได้มาจากวัว
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากอะไร อืม เหมือนมากลองชิมดูสิ
ส่วนมากพวกชีส plant-based อะส่วนมากก็จะเป็นแบบพิสตาชิโอทำจาก cashew nut
ไม่ใช่แต่อันเนี้ยเหมือนมากเลยอะปกติที่เราเออ
เดี๋ยวชิมเฉพาะชีส มันคือริคอตต้าชีสใช่ไหม
อืม เหมือนเนาะ
เออเหมือน
เออ
โคตรเหมือนเลยอะ
เพราะว่าปกติอะเราก็พยายามลองอาหารพวกนี้ใช่เปล่าแล้วเราลองแบบซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมือนเว้ย
อืม
ทุกคนมันก็จะคือแบบอีกรสชาติหนึ่งอะแต่อันเนี้ยคือแบบ อืม ใช้ได้
เอ้ยแมงวันแมงวี
ไม่อุ๊ย เฮ้ยไม่ธรรมดาเลยอะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า เชฟคนที่เป็นคนก่อตั้ง
ร้านนี้
ร้านเนี้ยเป็นเชฟชื่อดังอยู่แล้วเป็นเชฟหมายถึงว่าเชฟ plant-based ชื่อดังอยู่แล้วก็น่าจะไว้ใจได้อยู่
แล้วเขาบอกกันว่าเชฟคนเนี้ย เขาชื่ออะไรนะ
ทาวโรนิน
ทาวโรนินเขาเป็นเชฟวีแกนที่ได้รับการสรรเสริญ อันดับต้นๆของโลกเลยแบบว่า ในสายการทำอาหารไฟน์ไดนิ่งที่เป็น plant-based
เอาจริงๆมัน คือมันเพิ่งเริ่มมีได้สักพักหนึ่งด้วยเรื่องของสุขภาพด้วยเรื่องของ เกี่ยวกับการโลกร้อนหรืออะไรพวกเนี้ยแต่ว่าร้านอาหาร Fine Dining ที่ดังๆหลายร้านอะ ก็หันมาทำเมนู plant-based เยอะขึ้นมันก็เลยกลายเป็นเหมือนฮิตไปทั่วอเมริกาอะเนาะ
ใช่ ถ้าสมมติว่าหลายๆคนที่แบบว่าชอบกินอาหารเนี่ย อาจจะรู้จักร้านMadison Eleven กัน เป็นร้านแบบว่าร้านดังของที่นิวยอร์กอะนะ เป็นแบบ3ดาวมิชลินอะ
ใช่ อืม
ร้านนั้นก็คือเป็นร้าน fine dining ร้านแรกเลยมั้งที่ เปลี่ยนเมนูทิ้งหมดเลย จากที่ขายเนื้อสัตว์อะคือเขาเปลี่ยนไปทำเป็น plant-based เออ
Plant-based
plant-based หมดเลย เพราะว่า
อืม
ตัวเขาเองอะรู้สึกว่าการที่ เขาสนับสนุนให้ทำอาหารแบบเป็นเนื้อสัตว์ต่อไปอ่ะมันก็คือเป็นการทำให้โลกร้อนขึ้นเหมือนกัน
อื
เขารู้สึกแบบเรื่อง
มๆๆๆ
environment มันสำคัญ
อืม
เขาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยน และสุดท้ายแล้วร้านเขาก็ยังได้3ดาวอยู่เหมือนเดิม แต่อยากไปกินนะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญญา
แพงมากร้านนั้นน่ะ แพงกว่าร้านนี้หลายเท่าเลย
อันนี้ก็คือ drink ที่สั่งมาเมื่อกี้นะมัน ชื่อ Crimson something อะจำไม่ได้แต่ว่า
อืม
มันคือเป็น hibiscus ก็คือ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ แล้วก็มีมิ้นท์แล้วก็ elderflower tonic elderflower มันเป็นแบบกลิ่นดอกไม้ดอกไม้หน่อยอะไม่แน่ใจว่ามันคือดอกอะไรแต่ว่า
อืม
ถ้าใครเคยอมลูกอมริโคล่ามันจะมีรส elderflower อยู่อะหอมๆ
<coughs>
เป็นเครื่องดื่ม เบาๆอะแบบ light ๆสดชื่นสดชื่นกูดกูดกูด
ใครกินบ้างเนี่ย
อ๋ออ่ะ
อร่อยอะกินไม่หยุดเลย <chuckles> สดชื่น สไตล์เธออะ
อืม
อร่อยเดี๋ยวไปรอดู
ก็
main course กันว่าจะเป็นยังไง
แต่ต้องเกริ่นก่อนเลยนะว่าที่เรากินกันแบบว่าดูแบบหิวโหยขนาดเนี้ยไม่ได้หิวขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นไม่ได้ชมว่าอร่อยเพราะว่าหิว
<laughs>
เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวมาตอนสัก 3-4 ชั่วโมงที่แล้วนี่เอง
จกส้มตำมาตอนเช้า
แต่ว่าตอนนี้ก็คือรู้สึกว่ามันอร่อยจริง ร้านนี้คือก็เป็นไฟน์ไดนิ่งใช่ไหมทำให้เรารู้เลยว่ามารยาทบนโต๊ะอาหารเราอ่ะไม่มีเลยเขาเอา จานเอาอะไรมาเราใช้ส้อมอันใหญ่ไปกินอันที่เป็น appetizer ตอนนี้เหลือแต่ส้อมอันเล็กเอาไว้กิน main ซึ่งคิดว่ามันน่าจะผิดแต่เขาคงเห็นว่า
เมน
เออมันไม่จำเป็นหรอกมั้งอะไรเงี้ยเราคงไม่รู้แหละ เขาก็ไม่ได้พูดอะไรดูช้อนกับส้อมเนี่ยแม่งคนละไซส์กันเลย
เขาคงไม่พูดอะไรหรอกเขาก็กลัวเสียมารยาท
อืมมีดนี่ดูเท่เลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกกินได้ก็ดีแล้วแต่ดีใจมากเลยวันนี้ที่อยู่ในคอกเพราะว่าเหมือนไม่มี
น่ารักครับ นั่น ส่วนตัวดีอ่ะ
คนเห็นดี
มันดูส่วนตัวดี
เคยไปนั่งกินแบบแล้วแบบกลางร้านแล้วก็เขินกินไปเก่งไปดีแล้วอย่างเงี้ย ทุกคน มันคือไข่ ดื๋ยไข่คาโบนาร่าเลยงงมากเพราะว่าอาหาร plant-based อะมันต้องมาจากพืชมันจะต้องไม่มีไข่ถูกป่ะแต่เนี่ยดูดิ
อืม
ไข่เลยเจาะกันไหม
ต่อเลย
เอาไป เฮ้ย <laughs> สุดยอดมาก เฮ้ยคาโบนาร่าค่ะ น่าทานค่ะ อ่ะ
จะคีบให้มันดูน่ากินกว่านี้
<laughs> มีปัญญาได้แค่นี้แหละ อาหารมารยาทบนโต๊ะไม่มี ไม่น่ากินเหรอ
ก็ดูดี
เอากิน
อืม อันนี้ยัง ก็อร่อยนะแต่ว่า
มัน
มันสู้
สู้ของจริงไม่ได้
คาโบนาร่าจริงไม่ได้
ความมีไข่อ่ะ มันดูแฟนซีมากเลยเพราะฉะนั้นตะเกียคือคาดหวังว่าแบบ มันจะต้องแบบ มันเยิ้มเหมือนคาโบนาร่าแบบที่เมืองไทยอ่ะแต่ว่าไม่มัน ก็คือมีความ creamy แต่ว่าไม่ feel เหมือนแบบไข่แดงคลุกลงไป
อืม
แต่หน้าตาใช่
เอาขนมปังมั้ย
เอามาแผ่นนึงก็ คนอะไรกินคาโบนาร่ากับขนมปัง
เขาบอกว่าให้เอามา จิ้มซอสกินอร่อย
ซอสนี่ป่ะ
เหรอ
นี่เหรอ Very good, thank you.
Very good. อือฮึ Thank you.
อันนี้คือจานที่2นะครับ เป็นสเต็ก Lion Mane คือเป็นเห็ด Lion Mane อันนี้คือเป็นตัวเห็ด แล้วก็มาเครื่องเคียงของมันคือมากับ Truffle Potato
ก็คือเป็น
มันเป็น มันฝรั่ง ไม่รู้ว่าเขาทำมันฝรั่งยังไงให้มันแบนๆเป็นชั้นๆอย่างนี้ แล้วก็มี กระเทียม
เหมือนไก่
ดูหน้าตาเหมือนไก่
หน้าตาเหมือนไก่มากกว่าเนื้ออ่ะ ชิมชิมชิม
ชิมเลยแล้วกัน
ไม่ ชิมชิ้นใหญ่ขนาดนั้น
เห็ดย่าง แต่ว่าคือ texture มัน ว่าเหมือนเนื้อสัตว์ก็ใกล้เคียงอะนะ แต่ว่ามันก็แบบเหมือนรู้แหละว่ามันคือเห็ดอะ
อืม อืม
แต่ด้วยซอสด้วยรสชาติเหมือนกินสเต็กอยู่เหมือนกัน
อืมอืมอืมซอสอร่อยไหม
ซอสอร่อยดีเป็นเหมือนบาร์บีคิวอ่อนๆ
โอเค
เดี๋ยวลองทานมันฝรั่งคู่ดู
คุณอะไรอันเนื้อใส่ กินเนื้อชิ้นไปเลย
คนหิว บอกแล้วไงว่ามารยาทบนโต๊ะอาหารน่ะเราไม่มี
ไม่มี
เรื่องนี้โคตรอร่อย
ทัฟเฟิลเหรอแต่มันหน้าตาดีอยู่นะทุกคน
หน้าตาดีรสชาติก็ดีให้ลองกินเลย
เออ โอเค ไม่มีรูปอะไรทั้งนั้นหยุด <laughs> คาโบนาร่าคือ
ขายติดขนมปังเหรอ ฉันไม่รอแล้วนะ เนี่ยเขาต้องกินเขาต้องหั่นยังไงวะ
เขางัดออกมาไม่ใช่หรอเป็นอันๆอ่ะ
I don't know เออ ใช่แหละน่าจะต้องงัดออกมาเป็นอันๆแหละ
อืมอืมอร่อย
เนี่ย
อืม
นึกว่าขนมปังเนี่ยมาจิ้มกับซอสเนี่ยแหละ
อืมก็ใช่ไง ใครเขาให้ขนมปังไปจิ้มคาโบนาร่าบ้าเหรอ อันนี้อร่อยเลยชอบ
อร่อยจริง
แต่ว่ามันก็ texture ไม่เหมือนเนื้อหรอก เหมือนถ้าคนชอบกินเห็ดอ่ะ อร่อย เหมือนเห็ดย่างแต่จริงๆมันก็รสชาติไม่เหมือนเห็ดนะไม่รู้ทุกคนรู้จักเห็ด Lion's Mane กันไหมพี่แนะเอารูปมาแปะให้ด้วยนะ
Lion Mane หรือ Mane Lion นะ Lion Mane
Lion's Mane อร่อยเป็นเห็ดที่เขาเอามาไว้ กินแทนเนื้อสัตว์มันให้ความรู้สึกแบบ เหนียวเหนียวแบบนุ่มๆอร่อยมีประโยชน์ด้วยเห็ด Lion's Mane มีประโยชน์หลายประการเลย อันนี้คือeggplant stuff คือเป็นeggplant ยัดไส้ eggplant ก็คือมะเขือม่วง มาคู่กับ mashed potato เดี๋ยวเราชิม mashed potato ก่อน mashed potato ก็คือ mashed potato อ่ะ แล้วก็ ชิม eggplant กัน อืม แม่งเราก็ไม่รู้นะว่าเราต้องใช้ช้อนได้หรือเปล่า แต่ว่าเราคนไทยเราจะใช้ช้อนค่ะ อร่อยนะแต่ว่าอันนี้ไม่เหมือนเนื้อ ก็คือเหมือน eggplant เลย เหมือน eggplant ยัดไส้แต่ว่าเพนชอบซอสมัน ซอสมันแบบเปรี้ยวๆอร่อยอร่อยอร่อยเหมือนอาหารฝรั่ง
อันนี้คือเป็นอันที่
ที่พี่แนทอยากกิน eggplant ยัดไส้มัน <chuckles> eggplant ยัดไส้มันคือยัดไส้อะไรอ่ะ
เหมือนไม่ได้ยัดไส้นะก็คือ
อืม
เหมือนมัน
แม่เหมือนมีเห็ดนะ
เหรอ
Got the garlic on the side here just to infuse it a little.
เออ เอ้ย sure
อ๋อโอเค
Cheers.
เขาบอกว่าให้เอา garlic ออกมากินด้วยกัน
อืม ยากตรงที่จะเอามันออกมาเนี่ย ไหนขอชิมหน่อยสิ eggplant อืม
เวทถึงขนาดต้องมาสอนอะว่าให้เอากระเทียมออกมาให้กินด้วย เขาคงเห็นไอ้สองตัวนี้มันกินอะไรวะ ใช้ช้อนก็ผิดใช้ส้อมก็ผิด
เออ
<laughs>
เขาใส่หอมมีหอมเจียวด้วยด้านบน
อืม
มันเป็นเหมือนใน ใครเคยกินเบอร์เกอร์แบบที่มันจะมี หอมเจียวอยู่ด้านบนอ่ะ
อืม
เออรสชาติมันคล้ายๆประมาณอย่างนั้นแหละแต่มันบดก็คือมันบดใช่
และ potato คือแบบเอ๊ะแต่ว่าที่น่าสนใจก็คืออย่าลืมว่า mashed potato เนี่ยใส่นมกับเนยเยอะมากการที่เขาทำ mashed potato ได้เหมือนมันบดธรรมดาเนี่ย แล้วไม่มีนมเนยเลยอะถือว่าเก่งอยู่นะ
อืม เออ
อืม
ใช่
เพราะว่ามันก็คือรสชาติเหมือนเป๊ะแต่ว่า ต้องไม่ได้ใส่เนยกับนมอะ
นี่อร่อย
ฉันชอบเนื้อฉันชอบเห็ด
ชอบ อันนู้น
อืม
ก็ตามที่สั่งแหละผมสั่งอันนี้ก็จะชอบอยากชอบอันนี้ อันที่เพนสั่งก็คืออันเป็นเห็ดอันเมื่อกี้
ฉันชอบเห็ด อืม แต่ถ้าถามตรงๆเลยนะถ้าให้เรียงเลยนะชอบ meatball สุด
ใจเหมือนกัน
meatball โคตรอร่อยเลยอะ meatball คือแบบอร่อยมาก
แล้วก็อันดับสองแอบตามลงมาก็คือไอ้แตงโมมะเขือเทศอะ
เอออืม
เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าชีสไอ้สองอันแรกอะมันล้ำมากเลยนะรสชาติแม่ง
เออ
คือไม่เหมือนชีส ที่ทำจากพืชอะเหมือนชีสทำจากนมเลยอะ
ใช่ แต่จริงๆ mashed potato นี่ก็อร่อย แต่ว่าต้องพูดกันตามตรงว่าเพนเป็นคนไม่ได้ชอบกินอาหารฝรั่งขนาดนั้น
อืม
พอมันมาด้วยเป็น full course แบบเป็นสเต็กมี mashed potato มีอะไรเงี้ย จะเริ่มเลี่ยนแล้ว แต่เหมือนอันที่มันเป็น appetizer ตอนแรกอะ meatball มันจะมีซอสมะเขือเทศนะ
อืม
มันก็เลยแบบเปรี้ยวๆเหมือนกินแบบพิซซ่าอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ไอ้แตงโมมันก็สดชื่นไงเราก็เลยเหมือนชอบ appetizer มากกว่าส่วนตัวเพนเองนะเออเพราะเพนเป็นคนชอบกินอาหารไทยมากกว่าแล้วอย่างพี่แนทรู้สึกว่ามากสุดอยู่ดี
คือชอบอาหารไทยด้วยชอบอาหารฝรั่งด้วยแต่ว่าไม่มีปัญหาในการกินอาหารที่เลี่ยนอะ
อืมนี่รู้สึกว่ามันจะเลี่ยนเกินไปแล้วสำหรับเพน
อันเมื่อกี้แต่ว่า meatball คือรสชาติ
อร่อยอู้อร่อยจริงๆแตงโมก็อร่อยอะเนาะ
มันดีจริง แตงโมแตงโมแตงโม เริ่มใช้มือแล้วว่ะ
กระเทียมมากินสิ
เชี่ยเอ้ย ไฟน์ไดนิ่งชัดๆสักพักนึงเวทคงเดินมาตีมืออะ
จะสั่ง dessert เลยก็ไม่ได้ต้องรอให้กินหมด
ต้องรอให้เขามาเก็บจานก่อน เขาก็คุย แบบว่าบริการอยู่นะ Mango Sorbet เป็นไอติม มะม่วง และของเพนคือ
ช็อกโกแลตบราวนี่ซันเดย์ไม่แล้วประเด็นอะคือพอมันเป็น fine dining ใช่ปะเราก็คาดหวังว่าของหวานมันจะมาแค่เนี้ย ก็เลยสั่งกันคนละอัน
แม่งมาแบบเต็ม steam เลย
เออ เขาบอกว่าวิปครีมนี้คือ coconut whipped cream
อืม
คือมันมีความมันมีความอร่อยเหมือนวิปครีมนะ แต่ถ้าสมมติว่าคนไม่ชอบแบบรสชาติมะพร้าวอ่ะ น่าจะไม่ชอบ นะใช่ไหม
อร่อยวะ
อ้าวชอบเฉยเลยปกติพี่แนทไม่ชอบกินวิปครีมธรรมดา
อร่อย
อืม เป็นไง
ไอติมมะม่วง มะม่วงคือผลไม้อันดับหนึ่งของโลก
เปรี้ยวมากเลย
อะไรเปรี้ยว
บลูเบอร์รี่เหรอ กับมะม่วง
แบล็คเบอร์รี่
เมื่อกี้เขากินบลูเบอร์รี่เข้าไปหรือว่าไอติมเปรี้ยว
ยิ้มหวานเจี๊ยบเลย
จริงเหรอ แสดงว่าผลไม้เปรี้ยวเลยแก
อืมบลูเบอร์รี่เปรี้ยว
เออ
มองหน้าตา ขนม
ไม่ช็อกโกแลตบราวนี่เอ้ยบราวนี่ก็ เหมือนบราวนี่ไม่ได้ แต่เพชรไม่แน่ใจว่าบราวนี่ปกติมันใส่ พวกนมอะไรอยู่ปะ
ไม่จริงๆบราวนี่ต้องใส่ เนย
อืมไม่รู้อ่ะ
เมื่อก่อนมีเพื่อนทำบราวนี่กัญชาแล้วต้องเอากัญชาไปทำให้มันกลายเป็นเนยก่อนแล้วก็มาใส่ในบราวนี่
ก็อาจจะเป็นไปได้
ทำบราวนี่แม่งอร่อยด้วย ก็เลย จำได้ว่าเหมือนบราวนี่ต้องใส่เนย
ก็คงต้องใส่เนาะส่วนมากของหวานก็ต้องใส่เนยอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ไม่ว่าจะเป็นไอติมวานิลาหรือว่า วิปครีมก็เป็นแบบ feel แบบมีกลิ่น coconut หมดเลย
อืม
แต่ก็ไม่เหมือนกินไอติมมะพร้าว เหมือนกินไอติมวานิลาที่มีกลิ่น coconut
โดยรวมแล้วเป็นไงชอบไหมมื้อนี้
อร่อยแต่ว่าอย่างที่บอกอะ พอไม่ได้เป็นคนชอบกินอาหารฝรั่งมากอะพอมันเยอะเกินไปแล้วมันก็เริ่มเลี่ยนแล้ว
อืม
แต่ว่าตอนที่มาจานแรกๆอะ อร่อยตื่นเต้นแหละพอกินหมดแล้วมาดูกันว่าค่าเสียหายทั้งหมดเท่าไหร่
อืม
สรุปบิลออกมาทั้งหมด180เหรียญ
ให้ดูงี้
Thank you so much 180ก็เท่ากับเท่าไหร่ 6,000ค่ะทุกคน
5,900 5,900
จริงๆอะมันก็ต้องรวมทิปอีกนะ
ก็เดี๋ยว
180ทิปอีกประมาณ 40ก็คือ 180บวก
40 36อ่ะ 40เออ
อ่ะ40ไป เป็น220คูณ 33อันนี้คิดคร่าวๆนะ
33 6,600 7,000
อุ้ย7,200
You guys doing recording for like a YouTube?
Yes.
Yeah.
Yeah. Next time you guys do, when you guys come in.
<laughs> อ๋อเขาน่ารักมากเลย เขาบอกว่าวันหลังถ้ามาทำแบบว่ายูทูบอีกอะไรเงี้ยให้บอกก่อนให้โทรมาหา manager ให้ชื่อ manager เรียบร้อยบอกว่าเดี๋ยวเขา
เจสสิก้า
จะได้แบบว่าให้นู่นให้นี่อะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็ไม่ได้กะว่าจะมาขอของฟรีอะไรเขาอะนะก็กะว่า
แต่ในเมื่อชี้โพรงแล้วอ่ะ
มาถ่ายให้ดูเล่นๆ <chuckles>
เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสมาอีกก็เดี๋ยวจะโทรมาหา
ครั้งหน้าครั้งหน้า ให้ทิปเขาไปด้วยฮวน
ฮวน
เพื่อน mango พี่แนท <chuckles> หน้าตาเขาแบบตอนที่พี่แนทบอกว่าชอบกิน mango หน้าตาเขาดูแบบว่าเอ้ยโอ้ we friend เลยอะ <chuckles> ชอบฉันชอบ mango เหมือนกันตลกมาก <chuckles> 220ค่ะทุกคน 7,200 บาทถ้าเป็นเงินไทย จริงๆอะ มันฟังดูเหมือนแพงใช่ไหมแต่ว่าพอมันเป็น เงินที่นี่มันก็เหมือนก็ราคาประมาณนี้แหละ ก็ไม่ใช่ถูกนะ แต่ว่าก็ Fine Dining อันนี้ถือว่าไม่แพง ถ้าสมมติว่าไปเทียบกับ Fine Dining ยิ่งถ้าพูดถึงแบบที่นิวยอร์กเนี่ยโอ้โฮที่นิวยอร์กแม่งแพงกว่านี้อีกหลายเท่าตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเพนรู้สึกว่าก็ที่นี่ก็
อืม
โอเคนะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างคะ
โอเค
คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า 7,200 บาทเนี่ยกินอาหารที่เป็นผักอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคุ้มไหม ไปชนแก้ว ชุดุง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน PlantBased Fine Dining ถือว่าเป็น experience ที่ โอเคเลยนะ
อืม
แตกต่างจากที่เคยแบบ
กินร้าน plant-based ธรรมดาทั่วไป
ใช่ อันนี้ก็คือครั้งแรกเลย แล้วก็น่ารัก คือหมายถึงอาหารก็อร่อย การบริการก็ดี แล้วก็ไม่ได้แบบว่า แบบแพงเวอร์มากด้วย
อืม
หรือเปล่า <chuckles>
อะไรนะก็โอเคก็ไม่
ก็ แพงแหละแต่ว่า
ก็แพงแหละไม่ได้ถูกหรอกแต่ก็ รับได้
ก็ยังแบบว่า ก็ไม่แพงเท่าที่นิวยอร์กอ่ะ
อืม
แต่อันนี้เป็น คลิปสุดท้ายของซีรีส์เวกัสแล้วค่ะ เราพาทุกคนไปดูไฟเวกัสสวยๆ ไปดูงานศิลปะที่เวกัส แล้วก็ไปเที่ยวทะเลทราย ไปเที่ยว National Park มา เรามาจบสุดท้ายด้วยการกินที่เวกัส
อืม
แต่ก็ไม่ใช่การกินแบบธรรมดานะคะ
อืม
เป็นการกินแบบที่เราให้เห็นว่าเวกัสก็มี อะไรใหม่ๆ มีหมายถึงว่ามีด้านอื่นนอกจากการพนันการปาร์ตี้แบบสุดเหวี่ยง แล้วก็เห็นว่าเวกัสก็มีด้านอื่นๆเหมือนกัน
อืม โอเค
มืดเชียว
อืม มืดกำลังเดินออกไง
โอเค แล้วยังไงเรากลับไปเจอกันใหม่ที่นิวยอร์กนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ศิลปะวัฒนธรรมการท่องเที่ยว กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันหน่อยเอาหน้ามันจะได้สว่างๆ
ไฟมันมาจากข้างล่างเหมือนหนังผีเลย
ตอนนี้ เรา ไปกันก่อนแล้วก็
เออไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันที่นิวยอร์กจ้า